สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้วารุณีพาทุกคนมากิน ข้าวด้วยกันเนาะ มาค่ะทุกคนกินข้าวด้วยกัน แต่เรา อือหือ ว้าว เขาบอกว่าตำลืมผัวทุกคน วารุณีได้อะไรมาบ้าง อันนี้ก็คือลาบ ลาบ ลาบ ลาบยังบุ ลาบค่ะทุกคน อือหือ อือหือ ลองละ เรา กลับกล้องไม่ได้เนาะทุกคน มองแต่กับข้าวแล้วกันเนาะ ลาบผ่านไป อันนี้ ไฮไลท์ที่วันนี้ก็คือ เขาบอกว่า ส้มตำตำเนี้ยคือ ตำลืมผัวทุกคน ดูสิ กินเสร็จแล้วมันจะลืมไหม อืม ฟังเสียงนะคะทุกคน ตำ อืม โอ้ย <laughs> มันอร่อยในฉบับของมันเนาะ แต่มันไม่อร่อยในฉบับของเราเนาะ ลูกชิ้นดีกว่า อือหือ โอเคค่ะทุกคน มาไม่ใส่ไปเลย
บ่
นะมันไม่ไม่แซ่บนะ
มันน้ำมันหลายโพดอืม
ไม่ไรก็ เอาขนมจีน
น้ำมันเยอะไป กินแยกดีกว่า
มันแยก แยกดีกว่าพิมพ์พิไลบอก
อืม
กินแยกขนมจีนดีกว่า
มันจะ
ลูกชิ้น
อ่ำเกินไป
ลูกชิ้นก็ไม่ปังค่ะทุกคน ลูกชิ้นก็ไม่ปัง
อืมหาลูกชิ้นยังบ่ปังอีก
โอ้ย ไม่ค่ะ มัน มันบ่แมน
อืม ปลาแดกที่บาทปลาแดก
เป็นไงพิมพ์พิไลกินแล้วรู้รู้สึกเป็นไง
ลูก
มันมันเป็นยังไงพิมพ์พิไล
ปลาแดกมันเหมือน ร้านข้างทาง
<laughs> วารุณีกินไปก่อนแล้ว แต่วารุณีไม่มั่นใจ
อืมปลาแดก
วารุณีก็เลยถามพิมพ์พิไล
ปลาแดกป้าเมื่อวานอร่อยกว่านะ
อืมอ่ะ อืม
อืม
รสชาติ ลืมผัวไหมทีนี้
ปลาแดกผสมกะปิค่ะ
พิมพ์พิไลบอกว่ากินได้ก็ไม่ลืมผัวถ้าแบบนี้ อ๋อค่ะ สำหรับวันนี้วารุณีกับพิมพ์พิไลขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ เจอคลิปหน้า อี พี ใหม่ เดี๋ยวจะพาไปกินร้านต่อไป สำหรับคลิปนี้ร้านนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน